สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป EP วันนี้นะครับหลังจาก EP นี่โอ้โหหายกันไปยาวมากนะครับนะก็ล่าสุดนี้ก็รีวิวGBT 13-1-2 กันไปเนาะนะครับนะในวันนี้จริงๆเราไม่ค่อยได้ทำรีวิวไอ้กล่องเล็กหรอกนะครับแต่ว่าพอดีอ่ะ แอตโตซื้อมาเก็บเพราะว่า ความชอบส่วนตัวล้วนๆแล้วก็ ในบล็อกจริงๆแม่งเสือกไม่ออกนะครับนะก็จะเป็นชุดนี้เลยนะจ๊ะนั่นคือชุด CD 23นะครับน้องๆหลายๆคนอาจจะงงพี่ CD 23นี่เป็นยังไง CD 23แผ่นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ CD 23เนี่ยก็คือไอชุดเล็กชุดละ4959ตอนนี้มันเป็น59หมดแล้วเรียกว่า59แล้วกันนะครับนะโดยไอเจ้าชุดเนี้ย มันเอาพูดตรงๆเลยมันก็คือชุด GTD 11นั่นแหละนะครับที่หายไปนะครับไม่ต้องถามหาคลิป CD 22นะไม่มีรีวิวนะครับมีแต่ CD 23นะครับเพราะว่าเปิดแค่ CD 23เดียวคือเอาของตัวเองมาเปิดให้ดูแค่นั้นเองนะครับมันเป็นเท่ากับเทียบเท่ากับ TD 11นะครับโดยเอาเข้าจริงๆอ่ะมันอาจจะมีมากกว่าหรือน้อยกว่านิดหน่อยนะครับโดยที่ มันก็ปรับถามว่าสมเหตุสมผลก็มากกว่าสมเหตุสมผลถือว่าดีด้วยซ้ำสำหรับใครที่เริ่มเล่นรอยอนและกำลังหา TD แล้วก็รอ BT 14ก็สามารถเอาไอ้ชุดนี้ไปยัดได้นะครับโดยเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าอีกเรื่องหนึ่งคือไอ้ชุดเนี้ย แอตโตถือว่ามันเป็น TD นะแล้วก็เมื่อมี TD ออกอะแอตโตทำอยู่แล้วก็คือเอา TD 2กล่องมาจัด deck ให้ดูว่าซื้อ2กล่องมาจัด deck ยังไงแต่ไอคลิปเนี้ยต้องบอกว่าตอนนี้คลิปมันแน่น คลิปที่จัด deck TD เนี่ยจะมาในอาทิตย์หน้า นะครับโอเคอ่ะ อันเนี้ยมันบอกว่าในส่วนของตรงเนี้ยมันบอกเป็น clan รอยอนพาลินทั้งหมด58ใบ นะครับ ยาวๆเลย นะครับเป็นรอยอน58ใบก็เป็นของไอคนที่เล่นเอาไมนั่นแหละนะครับมันเป็นสายอันไมนะสายเบฟอย่างที่น้องรู้กันนะครับนะเดี๋ยวเรามาดู skill ข้างในอ่ะแอตโตแกะไว้แล้วแหละ กล่องหนึ่งก็คือซื้อ2กล่องใครแบบอยากเล่นก็ซื้อสัก2กล่องเก็บไว้ก็ได้นะกล่องเดียวก็2กล่องก็ได้อ่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้ข้างในนะครับ เรามาดูของข้างในกันดีกว่า การ์ดฟอยล์ที่ให้มาจะเป็นเอาไมนะครับซึ่ง เอาไมเนี้ยเป็น art เก่า ขออภัยเป็น art ใหม่ที่เป็นตัวเก่า นะครับอ่ะให้ stride อันใหม่มาด้วยครับมันดีตรงเนี้ยไอตัวเนี้ยแม่งเสือกตัวใช้เสือกให้มาไงให้มาทั้ง2ใบอ่ะ stride TD ให้มาอยู่แล้ว นะครับ ถือว่าโอเคมากเลย อ่ะตัวต่อมาครับเป็นเกรด3ตัวรองให้มา2โอ้ให้มา4ใบนะครับเอาไม้ครับให้มาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวเกรด3ตัวรองอีกตัวหนึ่งให้2ใบวานิลาครับเป็นหมาให้มา2ใบนะครับ3ใบโอ้ให้มา4เลย นะครับอันนี้เคยออกเป็น promo แล้วนะครับ ให้มา1ให้มา2ใบนะครับเจ้านี่ยังไม่เคยออกให้มา4ใบ แล้วก็ อันนี้ก็ให้มา4ใบเช่นกันน่าจะเป็นตัวเซฟเกรด1ครับตัวนี้ให้มา ชอบ art มันจังเลย art มันสวย4ใบนะครับตัวนี้หลายๆคนหากันก่อนหน้านั้นที่ เมื่อจบ turn Brave sac มันนะครับหงาย dam 2จั่ว1นะอันนี้ให้มา4ใบโอ้เปิด2กล่องแล้วเล่นได้แบบยันลูกบวชเลยชิบหายอันนี้น่าจะออกแล้วนะถ้าจำไม่ผิดจำ art ไม่ผิดอันนี้ให้มา คือให้มาเยอะเลยแหละแล้วก็ PG อันนี้ ก็ให้มาเยอะเช่นกันนะครับ อันนี้เคยให้มาแล้วแล้วก็อันนี้เป็นตัวเริ่มให้มา2ใบ critical โอ้ critical ตรงสายมาเลยชอบใจเลยนะครับ draw trigger นะ มี stand ครับ stand นี้4 draw เมื่อกี้มี2ใบแล้วก็ heal อันนี้ heal นี้เคยออกมาแล้วเป็นฟอยล์ด้วย แล้วก็สุดท้ายก็เป็นดอยาโซนะครับซึ่งเป็นตามสายมันก็ให้นี่ให้มา2ใบซึ่งเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ skill กันเลยดีกว่านะครับว่าในชุดนี้มี skill อะไรกันบ้างครับผมอ่ะมาที่ skill นะครับนะเริ่มกันที่เกรด0ก่อนแล้วกัน trigger ที่มี skill ครับให้มาใบเดียวก็คือเจ้านี่นะครับ ตัวนี้มีความสามารถ active ในช่อง rear guard นะครับเอามันเข้าสู่ soul เลือก unit 1ตัวบวก 3,000 นะครับอันนี้ก็เข้า soul บวก 3,000 ปกติอ่ะ heal trigger ไม่มีเทคนะจ๊ะนะครับเป็น heal เปล่ามาให้ stand trigger ไม่มีเทคเช่นกันนะครับนะ สายยักษ์เลยตัวนี้ draw trigger อีกใบไม่มีเทคครับนะ ถ้าใครอยากได้ draw trigger ยาโซครบ4ใบต้องซื้อ2กล่องนะครับ critical trigger ครับไม่มีเทคเหมือนกันนะครับแต่ก็ น่าไปใส่ deck สวยดีนะครับ ตัวเริ่ม ที่ให้มานะครับตัวนี้มี text แรกเป็น Forerunner นะครับ text ต่อมาเป็น auto ในช่อง rear guard gen break 1 counter blast 1ครับนำมันเข้าสู่ soul เมื่อเริ่มต้น Battle Phase ของใครก็ได้นะครับของเราหรือคู่แข่งก็ได้นะครับสามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost จั่วการ์ด1ใบผมจนจบ turn ความสามารถ Brave ของการ์ดคุณจะสามารถทำงานได้นะครับแม้ว่าการ์ดจำนวนมือมากกว่า3ใบก็คือสามารถปลด Brave ให้ทุกตัว Brave ได้หมดเลย ใน turn นั้นนะครับไม่ว่าจะ turn เราหรือ turn เขาเนี่ยแค่ turn เดียวนะครับถ้าเราไปใช้งานใน turn เขาก็คือ ในการป้องกันนั้นนะเราก็จะได้เทคพวกนี้หมดเลยแต่ว่าพอเข้า turn เราก็หายนะครับหรือว่าเราใช้ใน turn เราปุ๊บนะครับพอจบ turn เราก็หมดนะครับเช่นกันและมี text หนึ่งครับเป็น text active ในช่อง rear guard Brave ครับผม rest ตัวมันเองนะครับเลือก unit คุณ1ใบจนจบ turn unit นั้นบวก 3,000 อันนี้ tap บวกพลังได้ด้วยนั่นเองนะครับต่อมาเป็น PG ครับผมอันนี้ก็เป็น PG ธรรมดาเนาะเมื่อลง guardian ทิ้งมือ1ใบ guard unit ไหนก็ได้นะครับ guard van guard rear ก็ได้นะครับโอเคเกรด1ใบต่อมา เกรด1ใบนี้นะครับมี text auto นะครับ gen break 1เมื่อ unit เข้าสู่ช่อง rear guard จนจบ turn unit นี้บวก 2,000 นะครับก็ จะเข้ายังไงก็ได้ก็คือเข้าช่อง rear guard บวก 2,000 และมีอีกเทคหนึ่งครับผมเป็น continue จากกองการ์ดนะครับนะ Brave นะครับการ์ดนี้เกรดบวก 1 ก็คือตัวมันเท่าเทียบเท่ากับเกรด2มันถูกเรียกออกมาได้ด้วยความสามารถของ Brave นั่นเอง นะครับ อ่ะ ต่อมาเป็นเกรด1นะครับ ตัวนี้มีความสามารถ auto ช่อง rear guard gen break 1ครับ Brave retire ตัวมันเองนะครับเมื่อจบ turn คุณสามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost จั่วการ์ด1ใบหงาย dam 2นะครับ เทคมันเหมือนกับหมาตรงที่เคยออกมากับรถนั่นแหละแต่ว่าก็ใส่ตัวนี้หรือตัวนั้นก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ใครต้องการที่จะใส่เยอะก็ได้แล้วตอนนี้ ตัวต่อมาเป็นเกรด1อยู่กับตัวนี้ text auto ในช่อง rear guard counter blast 1retire ตัวมันเอง เมื่อโจมตี vanguard hit สำเร็จนะครับผมในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost นะครับ ให้ unit ที่มีความสามารถ Brave คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือกการ์ดที่มีความสามารถ Brave 1ใบจากกองการ์ดคุณ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดคุณก็คือมัน boost ตัวที่ติด Brave นะครับ hit counter blast 1ก็ฆ่าตัวนั้นทิ้งแล้วก็ ก็ทำลายตัวเองทิ้งแล้วก็ call ใบนั้นลงมาใหม่นั่นเองก็ เอามาทำ wave หรืออะไรก็ได้นะครับสำหรับมันก็ตามสภาพตัว TD แหละ อ่ะ ต่อมา ตัวนี้มีความสามารถ auto และ gen break 1ครับผมเอาเมื่อเอา unit มา intercept นะครับ shield จะบวก10,000นั่นเองก็เป็นตัว S Special Intercept ติด gen break เนาะได้ เทคเพิ่มโอเคตัวต่อมาครับมี text auto ช่อง rear guard gen break 1 counter blast 1เมื่อยุโจมตีสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost เลือกการ์ดเกรด2ไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดคุณ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสลับกองการ์ดนะครับถ้า unit นั้นมีความสามารถ Brave จนจบ turn unit นั้นบวก 3,000 ด้วยนั่นเองนะครับก็ใบเนี้ย มันจะคล้ายๆกับตัวรับ boost Twin Sword นะครับตัว Twin Sword อ่ะมันต้องถูก boost แต่ตัวเนี้ยมันสามารถตีได้เลยแต่ว่ามันต้องเอา เกรด2นะครับที่มีความสามารถ Brave ลงมาเท่านั้นถือว่าดีไหมดีนะเอาจริงๆอ่ะแค่มันตีฮิตก็พอนะไอ้ไม่ให้มันโจมตี นะครับนะก็พอก็ใครที่อยากไม่อยากใส่ Twin Sword อ่ะตัวเนี้ยเอามาแทนได้นะเพราะเราไม่บางทีเราไม่ได้วาง boost หรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเติมพวกได้โอเค ใบต่อมาครับตัวนี้มี text auto gen break 1นะครับเมื่อ unit เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณติดชื่อเอาไมในชื่อการนะครับเลือก unit ของคุณ1ใบจนจบ turn unit นั้นบวก 2,000 แล้วมี text หนึ่งครับเป็น text auto ช่อง rear guard Brave ครับ เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตสำเร็จนะครับคุณสามารถดีดตัวมันกลับขึ้นมือได้นั่นเอง ก็เป็นตัวหนึ่งเอามาแบบขึ้นขึ้นลงลงโอเคตัวต่อไปเป็นวานิลานะครับไม่มีเทคอะไรทั้งนั้น นะอ่ะเกรด3ตัวรองที่มันให้มานี้ให้มาแค่2ใบเอง อันนี้มี text auto ช่อง vanguard rear guard ได้ครับผม gen break 1เมื่อ rear guard เกรด2ใบอื่นคนลงสู่ช่อง rear guard จนจบ turn อยู่นี้บวก 3,000 นะครับอันนี้เทคไม่ได้หวือหวาอะไรมาก อ่ะ เดี๋ยวตัวหลักไว้ก่อนสิจะไปอ่านตัวหลักก่อนทำไม ตัวนี้เกรด3นะครับที่ให้มาอีกใบหนึ่งตัวนี้มีความสามารถ auto ในช่อง vanguard rear guard Brave นะครับผม counter blast 1เมื่อโจมตี vanguard คุณสามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost จนจบ turn อยู่บวก 5,000 ได้นั่นเองนะครับแต่ต้องติด Brave นะตัวนี้แอบใช้ยาก นะครับโอเคเกรด3ครับหน้ากล่องนะครับหรือว่าตัวที่ให้มาก็เทคเหมือนเดิมครับมีเทคแรกเป็น Continue ในช่อง Vanguard Gen Break 2ครับ unit แถวหน้าทั้งหมดของเราจะบวก 5,000 นะครับก็เทคเอาไมค์เก่าแหละและมีเทคหนึ่งครับเป็น auto ช่อง Vanguard counter blast 1เมื่อมันถูก stride ทับนะครับ call การ์ดจากบนมือเราไม่เกิน2ใบก็คือ call หรือไม่ call ก็ได้นะครับแล้วก็เลือก unit อีก2ใบนะครับนะบวกตัวละ 5,000 ก็ไอตัวละ 5,000 นี่เป็นตัวที่ไม่ถูก call ก็ได้ก็บวกก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็คือเทคเก่าของในส่วนของตรงนี้เลยโอเค stride ครับผมใบนี้นี่มันเคยออกเป็น promo ไปแล้วแหละนะครับใบนี้ก็สามารถ auto ช่อง vanguard soul blast 1เมื่อ unit โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายนะผมเลือก การ์ดบนมือการ์ดบนมือคุณกี่ใบก็ได้ผมบายการ์ดใบบายการ์ดพวกนั้นในสภาพหงายหน้าถ้าเลือกการ์ดบนมือคุณ เลือก rear guard ของคุณ1ใบนะผมบวก 5,000 จนจบ turn นะครับนำ เมื่อจบ turn นะครับก็ ต้องบอกก่อน soul blast 1ปุ๊บเอาการ์ดบนมือกี่ใบก็ได้บายนะครับแล้วก็ rear guard ของเราก็คือเมื่อจบแล้วก็เลือก rear guard ของเรา1ใบบวก 5,000 นะครับแล้วเมื่อจบ turn นะครับนำการ์ดที่ทั้งหมดนั้นนะดีดกลับขึ้นมืออันนี้มันเป็นการจำลอง Brave นะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับตัวเก่าของเราหลายๆคนหาตัวนี้อยู่ในการเล่นรอยอนนะเพราะว่ามันหายากนะครับนะก็ตัวนี้มีความสามารถ auto นะครับผมเลือกหงายตัวมันเองนั่นแหละนะครับเมื่อมันเข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost แล้วผมมันจะได้ text continue นะครับในช่อง vanguard แถวหน้าเราบวก 3,000 นะครับผมแล้วก็ถ้าจำนวนการ์ดใน G Zone คุณหงายหน้า2ใบหรือมากกว่านะครับค้นหาการ์ดเกรด2 1ใบ call ลงช่อง rear guard และ unit นั้นบวก 5,000 จนจบ turn ด้วยนั่นเองถามว่าทำไมถึงหาใบนี้เพราะว่ามันเอามาเล่นกับ GR ตัวเก่าได้แล้วมันต้องใช้ตัวนี้กับ GR ร่วมกันนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็มันเนื่องจากว่ามันเป็น TD ที่ผสมมานะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดเป็น deck ให้ดูเพราะว่าเราถือว่ามันเป็น GTD 11 นะครับยังไงก็เตรียมรอดูแต่ขอเป็นอาทิตย์หน้านะเพราะตอนนี้คิวคลิปมันแน่นมากนะครับผมอย่างเช่นเคยครับผมชอบกดไลค์ตามกด Subscribe ผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราตอนนี้ช่องเราเปิดให้สมัคร member นะครับสามารถสมัครได้เพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะผมจะมีคลิปพิเศษให้น้องๆดูและได้ดูคลิปอื่นๆก่อนใครนะครับนะแล้วก็ ใครสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อได้เพจ TRAP Shop ครับตอนนี้เราเปิด Pre-order ชุด GEB 0203 อยู่นะครับแบบทั้งเป็นกล่องทั้งแยก clan นะครับสามารถ pre กับเราได้วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของพวกเรา